อัปเกรดลำโพงคู่หน้าคู่หลังมาแล้ว แต่ยังรู้สึกว่า ขาดเสียงเบสไป นี่เลยค่ะ Alpine sub box ที่มีขนาดกระทัดรัดและเป็นแบรนด์ดังด้วยค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รักเครื่องเสียงรถยนต์ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเฟิร์นพีวันกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะกล่องและรีวิวเจ้าตัว sub box ตัวนี้กันนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น sub box แบรนด์ดังเลยนะคะ การันตีความคงทนความแข็งแรงและคุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปพูดถึงสเปคของเจ้าตัว
Wow.
sub box PWE-7700E-EL ตัวนี้กันเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของสเปคของเขานะคะ ขนาดหน้าดอกซับวูเฟอร์ของเขานะคะ ก็จะเป็นดอกสี่เหลี่ยมนะคะ ก็จะเป็น 7x7 นะคะ รูปทรงสี่เหลี่ยมของเขานะคะ ก็จะขับ sub ได้ชัดแล้วก็แน่นได้ดีมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะกำลังขับของเขานะคะกำลังขับต่อเนื่องของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ 150 วัตต์ต่อเนื่องนะคะ ก็จะขับเสียงออกมาได้เบสเด้งฟังเพลิน และกำลังขับสูงสุดของเขานะคะ อยู่ที่ 300 วัตต์ max นะคะ ก็สามารถเพิ่มเบสได้แรงได้ดังเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไม่แตกแน่นอนค่ะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือ ความตอบสนองเสียงตอบสนองของเขานะคะ ก็จะลึกมากเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่ 10 เฮิร์ตซ์เลยนะคะ ก็คือเป็นเสียงที่ลึกมากแล้วก็แน่นมากนั่นเองค่ะ ความไวของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ 90 เดซิเบลนะคะ แค่สัญญาณนิดเดียวเนี่ยก็จะขับเสียงของเขาได้แรงมากเลยนะคะ แล้วก็ประหยัดพลังงานด้วย ต่อไปนะคะ ข้างในของเขาเนี่ยเขาก็จะมีรีโมทไว้ปรับด้วยนะคะ อยากจะเบสแน่นเบสลึกอะไรก็ปรับได้เลยนะคะ ด้วยขนาดของเขานะคะ ก็สามารถจะใส่ไว้ใต้เบาะได้นะคะ ซึ่งมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากเลยนะคะ ตัวเจ้าตัวเขานะคะ ก็ทำมาจากอลูมิเนียมเกรดสูงเลยนะคะ ทนร้อนแล้วก็แข็งแรงดีมากเลยนะคะ สามารถใช้ได้ในระยะเวลาที่นานมากเลยนะคะ ไม่ต้องมาห่วงเลยว่าเขาจะเสียหายไหมหรืออะไรไหมนะคะ ก็ใช้กันไปยาวๆเลยนะ ต่อไปนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมาเปิดดูด้านในกล่องกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
A few moments later.
นี่นะคะ ข้างในตัวกล่องเขาก็จะประกอบไปด้วยตัว sub box นะคะ แล้วก็มีเจ้าตัว boost เบสนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้นะคะ ว่าจะปรับเบสขนาดไหน ดูดีเลยนะคะ แล้วก็ชุดสายที่ไว้ติดตั้งนะคะ หลักๆเลยคือตัวประกันนะคะ อันนี้คือของปลอมจะไม่มีแน่นอนนะคะ อันนี้ต้องเก็บไว้อย่างดีเลยนะคะ เป็นใบรับประกันค่ะ แล้วก็คู่มือของเขานะคะ ที่เราชอบอ่านกัน โอเค ต่อไปเรามาดูเจ้าตัว sub box กันนะคะ เจ้าตัว sub box นี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่หนักมากเลยนะคะ ข้างหลังของเขาก็จะมี Serial รุ่นของเขานะคะ แล้วก็มี Alpine นี่ค่ะ ของแท้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนรูปร่างของเขาก็จะเล็กกระทัดรัดมากเลยนะคะ ดูแข็งแรงมาก มีตะแกรงกันดอกด้วยนะคะ อันนี้ดูแข็งแรงมากเลยนะคะ แล้วเจ้าตัวเครื่องเขาเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมที่แบบว่าแข็งแรง ทนร้อนนะคะ ก็จะโอ้โหดูดีมากเลยนะคะ แข็งแรงมาก แล้วก็มีเจ้าตัวปั๊มนูนเป็นสัญลักษณ์ Alpine ด้วยนะคะ แล้วก็พอเสียบติดตั้งตามนี้เลยนะคะ และข้างในนะคะ เราก็จะมองเห็นทะลุเข้าไปเลยนะคะ ว่าซับวูเฟอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นขนาด7คูณ7นิ้วนะคะ ข้างในก็จะเห็นขอบโดนัทดูดีมากเลยนะคะ การันตีแน่นอนว่าเสียงต้องออกมายอดเยี่ยมแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิวและแกะกล่องเจ้าตัว sub box Alpine ตัวนี้กันนะคะ ถ้าหากท่านใดสนใจอยากเห็นตัวจริงนะคะ หรือว่าอยากติดต่อสอบถามข้อมูล อยากติดตั้ง หรือว่าอยากดูรีวิวต่างๆเนี่ยก็เข้ามาได้ที่เพจ Facebook ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อทางไลน์เบอร์โทรศัพท์ด้านบนนี้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เราจะมารีวิวอะไรต่อไปรอติดตามได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย